วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไหล่แต่งรถซิ่งครับผม ส.สรรค์อะไหล่แต่งรถซิ่งอะไหล่แต่ง10ล้อ เดี๋ยวพามาเดินเล่นในร้านกันหน่อยวันนี้ผ่านมาพอดีแหละผ่านมาทางลำลูกบัวบางเลนนี่แหละครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในร้านน่ะมีอะไรกันบ้าง โอ้โหไอ้พวกท่อไอเสียซิ่งอะพวกนี้ ดูดิ มันมีจะท่อเขาเรียกท่ออะไรท่อปลายเรียงป่ะหรืออะไรเนาะ ส่วนไอ้ท่อพวกใหญ่ๆพวกนี้เป็นท่อพวกไอ้ที่เขาเรียกอะไรอะปลายท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวอะ ปลายใหญ่ๆงานสแตนเลสครับ โหย ดูอันนี้ดิ โหเดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7แล้วใหญ่มากอ่ะ ดู โห โหพวกแก๊ปหน้าซิ่งอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้เขียนลายนะปกติในไอ้หน้าป้ายพวกนี้มันจะมีลายใช่ไหมล่ะ นี่ยังไม่ได้เขียน นี่ชุดนี้ดูชุดนี้ นี่ไงปกติมันจะมีพวกไอ้ตัวหนังสือเขียนใช่ไหมตรงนี้จะต้องมีตัวหนังสือเนี่ยลายเป็นลายมังกรเนี่ยสวยครับสวย ชุดนี้สวยมากเดี๋ยวดูห่างๆดู เนี่ยครับ สายซิ่ง ไอ้พวกนี้เป็นรู้สึกว่าใส่พวกนี้จะเป็นไอ้เนี่ยที่ใส่กับไอ้สปอยเลอร์ด้านบนอะ ขายึดติดกับสปอยเลอร์ งานสวยๆเยอะครับในร้าน พวกไฟแต่งซิ่ง โซนด้านนี้จะเป็นถ้อยเสียหมดเลย เนี่ยครับ ท่อ S ท่อ S ซิ่งซิ่งสวยๆ นี่ท่อทรงไหนเนี่ยทรงไอ้เนี่ย ด้านปลายที่ว่าพวกไอ้ ผมเห็นรถ10 ล้อใส่กัน ทางด้านโซนนี้ก็ถ้อยเสียหมดเลยเนี่ยดู บังโคลนครับ อะไรนะไอ้ฝาครอบไปเนี่ยพวงมาลัยอ่ะ โอ้ยนี่ใบนี้เดี๋ยวไปดูใบนี้กัน โอ้โหใหญ่มากใบนี้ เบลอเลย เนี่ยครับ ใหญ่กว่าพวกเลยใบนี้ ด้านในก็จะเป็นพวกไฟพวกอุปกรณ์แต่งต่างๆครับผม ใครผ่านไปผ่านมาก็เดี๋ยว ลองแวะเข้ามาได้ครับผ่านเข้ามาเส้นทางบางเลน ได้กำแพงแสนได้นครปฐมได้ร้านนี้ สังเกตไม่ยากครับแยกที่มีเครื่องบินลำใหญ่ๆครับผม โอเคครับ